สวัสดีครับ บายบาย <laughs> นี่ครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมครับ นี่เพิ่นขุดต้นมะม่วงครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นรถขุดเพิ่นครับ ก็จะเป็นใบมีด เพิ่นก็จะปาดฮากออกครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ปาดฮากออกแล้วก็จะใช้รถเครนดึงเอาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพันธุ์มายาครับพี่น้อง ต้นม่วงมายานะครับ ก็จะใช้ใบมีดปาดอ้อมๆ ต้นนะครับ ตัดฮากแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ ก่อนเพิ่นจะดึงเพิ่นก็จะมาตัดแต่งก่อนครับพี่น้อง ตัดออก ตัดออกแต่งออกแล้วก็ทาสีครับ นี่ครับ เพิ่นก็ตัดไว้เกือบเดือนนะครับพี่น้อง จนแตกยอดใหม่นะครับนี่ นี่ครับ
هون مع الشيخ صفاء.
ก็จะใช้รถเครนครับพี่น้อง รถเครนยกขึ้น
بشوف واحد من الخضر محمل نخل.
เพิ่นก็จะเอาไปขายต่อครับพี่น้อง นี่ครับ ยกขึ้น บลาใบ ซิมสกิดโลซิม
ثانيا.
อ๋อ ออนแมทซิมสกิด อ๋อ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นถ่าย ออนแมทบลาใบบากักสกิด อ๋อ เซเด้อ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็จะยกขึ้นแบบนี้ครับนี่ เอามีดปาดแล้วนะครับ เพิ่นถ่ารถอีกคันหนึ่งอยู่ครับ ยังคันได้มาครับ เพิ่นก็จะเป็นถุง ถุงคล้ายๆ กระสอบบ้านเฮานะครับ ก็จะเป็นถุง เพิ่นก็จะเอามาสวมเพื่อบ่ให้ดินออกนะครับ เอามาสวมแล้วก็จะเอาไปซ้ำไว้ขายต่อครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่นจะเอาไปขายต่อ ก็จะใช้รถตัดฮากออกแบบนี้นะครับนี่ บ่มีตายครับพี่น้อง ต้นมะม่วงนี่ก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วครับนี่ พันธุ์มายาครับ นี่ครับ ใส่รถเข็น ใส่ถุงแล้วเพิ่นก็จะเอาขึ้นไปใส่ทั้งนี้ครับพี่น้องนี่ ใส่รถเพิ่นแล้วก็แก่ไปเลยครับ แล้วก็ยกลง เอาไปเลี้ยงไว้อีกเทื่อนึงครับพี่น้อง คือว่าเอาไปซ้ำไว้นะครับ ซ้ำไว้เลี้ยงไว้แล้วก็ค่อยขายนะครับ ก็ขุดหลายครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็น แต่ก่อนเพิ่นจะปลูกเป็น 2 เมตรนะครับ 2 เมตรคูณ 2 เมตรครับตัวนี้ ก็จะเป็นพันธุ์มายาเบิดครับ แต่ตอนนี้เพิ่นตัดออก ตรงที่เหลือนี่คือเป็นพันธุ์โอเมลครับพี่น้องนี่ จะตัดทิ้งเทื่อนึงแล้วครับ ตัดต้นสลับต้นกับมาทาบกิ่งโอเมลไว้ครับพี่น้อง พอทาบกิ่งโอเมลแล้ว แล้วบัดนี้ ต้นที่เหลืออยู่กลางมายาที่จ่งไว้นี่ก็จะขายครับพี่น้องนี่ ให้เพิ่นมาขุดเอานะครับ หัวหน้าว่าขายเลยนะครับ ถามหัวหน้าเบิ่งครับ เดี๋ยวผมก็จะได้กลับแล้วครับพี่น้อง ก็จะบ่ได้ถ่าตอนบาลาใบเพิ่นมานะครับ เพิ่นว่าอีกครึ่งชั่วโมงเพิ่นสิมานะครับ ถามเพิ่นแล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงเพิ่นสิกลับมานะครับ เพิ่นสิเอาถุงมา ถุงเพิ่นเบิดครับพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องมาชมส่ำนี้นะครับ วิธีการขุด วิธีการขุดของเพิ่นนะครับ นี่ครับพี่น้อง วิธีการขุดของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะขุดแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้ ใส่ใบมีดเขี่ยออกเลยครับ สายยาง อ๋อ บ่ได้เขี่ยสายยางครับพี่น้อง จกแบบนี้เลยครับ เพิ่นก็จะขุดแบบนี้ถ่าครับพี่น้อง เล็กอะ บาลาใบ เล็กอะ เล็กอะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาสายยางออกให้เพิ่นครับ นี่ครับ ติดสายยางออกให้เพิ่นก่อนนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ สายยางขาดก็จะเป็นผมนะครับ เป็นผู้ใดมาต่อนะครับ ก็จะยากจักหน่อย นี่ครับ วิธีการขุดของเพิ่น เพิ่นก็จะปาดทางนั้นทางนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ก็จะย้ายไปขุดต้นนั่นนะครับ เพิ่นก็จะขุดรอนะครับ เพราะว่าเพิ่นเอาขึ้นรถบ่ได้ครับ รอถุงครับ ยังได้มีถุงสวมนะครับ ยกออกไปหลายก็ย่านตายครับ นี่ครับ ทันสมัยครับบ้านนี้ สามารถเปลี่ยนใบมีดเป็นใบขุด ใบปาด ใบตัดได้เบิดนะครับ บ้านเพิ่นครับ ตัดฮากก่อนนะครับ จะตัดสี่ทางครับ ก่อนที่เอารถมายกขึ้นนะครับ แล้วล่ะครับ ซ้ายขวาแล้วก็จะย้ายทางใหม่ครับ อ๋อ เพิ่นจะขุดยาวไปก่อนครับพี่น้อง ขุดยาวเป็นแถวเป็นแถวไปนะครับ นี่ครับ ก็ต้นที่เพิ่นจะเอานี่เพิ่นก็จะตัดแล้วก็ทาสีไว้ครับ เพิ่นก็ใช้มือเพิ่นเขี่ยออกได้ครับ ครับ ตัดแบบนี้เลยครับพี่น้อง โอ้ ฮากใหญ่ครับ ฮากใหญ่นี่ แล้วต้นนี้ก็ขยับไปอีกครับ แล้วต้นนี้ก็ขยับไปต้นใหม่ครับ เดี๋ยวก็จะขุดไปเรื่อยๆ จังซี่แหละครับ พอเพิ่นขุดลายนี้แล้ว เพิ่นก็จะขุดอีกลายขวางครับพี่น้อง บัดนี้อวยรถนะครับ ตัดเป็นสี่ทางนะครับ ตัดเป็นสี่ด้านแล้วค่อยจะเอารถยกมายกขึ้นครับ มันใกล้ๆ เนาะครับ เห็นบ่เนาะนี่เนาะ ครับ แล้วก็ขยับไปครับ พอครบต้นแล้วเพิ่นก็จะถอยกลับมาครับ ครบต้นแล้วก็จะมาตัดอีก ตัดอีกสองทางครับ ให้เป็นสี่ทางนะครับ ใบมีดคมครับพี่น้อง ใบมีดคมแล้วก็แข็งแรงพร้อมครับ พี่น้อง แล้วก็ย้ายไปต้นใหม่ครับ เพิ่นก็จะขยับไปเรื่อยๆ ครับ ขยับไปต้นต่อไปนะครับ นะครับ เพิ่นก็จะเฮ็ดต้นนี้ครับบัด เดี๋ยวผมเอาสายยางออกให้เพิ่นจักหน่อยครับ นี่ครับ ตัดฮากให้ขาดนะครับ สี่ด้านครับ ถืกขี้หินครับนี่ พ้อหินครับ นี่ ต้องตัดซ้ำอีกรอบนึงครับ ลงบ่เลิกติดหินนะครับ บางต้นก็เป็นหินครับพี่น้อง หินหลายครับอยู่นี่ บ้านนี่ครับ ครับ ได้แล้วก็ขยับไปต้นใหม่ครับ นี่ครับพี่น้อง พอเพิ่นตัดไปลายนี้แล้ว ครบต้นแล้ว เพิ่นก็จะมาตัดลายขวางนี่ครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะตัดเป็นแบบนี้ครับ ตัดทางนี้ แล้วก็จะตัดทางนี้ เพิ่นก็จะอวยรถใหม่ครับ แล้วก็ตัดทางนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมแล้ว ตัดออกเบิดแล้วก็จะเอารถครับพี่น้อง เอารถมายกขึ้นเลยครับ บัดเอาเชือกเกาะ แล้วก็รถยกขึ้นเลยครับ ครับ เพิ่นก็จะขุดเป็นแถวเป็นแถวไปนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้คือว่าเพิ่นยกแล้วเพิ่นออกเอาไว้ข้างนอกถ่าครับพี่น้องนี่ ถ่าถุง บัดละใบเพิ่นยังทันได้เอาถุงมาครับ ตรงนี้ก็รอถุงอยู่ครับพี่น้อง ถุงเบิดนั่นครับ เพิ่นว่าถุงทันได้มานะครับ เพิ่นก็จะเอามากองไว้นี่ก่อนนะครับ ก็จะแก่ใส่รถไปนะครับ พอเต็มแล้วก็แก่ใส่รถไปใส่ถุงไปเลยนะครับ เพื่อบ่ให้ดินแตกครับพี่น้อง เอาถุงมาใส่นะครับ ห่อดินไว้ครับ แล้วเพิ่นก็จะไปเอาดินใส่อีกให้มันเต็ม แล้วก็จะไปเลี้ยงไว้ครับพี่น้อง เลี้ยงไว้ขายเป็นร้านขายต้นไม้นะครับ ผมได้ถามเพิ่นเบิ่งแล้วนะครับ ที่แรกผมว่าเพิ่นเอาไปปลูกอยู่สวนเพิ่น บ่แม่นครับ เพิ่นเป็นร้านขายนะครับ ก็มีแบบว่าผู้ใดอยากได้ไปปลูกอยู่บ้านอิหยังเพิ่นก็ขายต้นสองต้นที่ก็ขายนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ วิธีขุดของเพิ่นนะครับพี่น้อง ครับ ฮากก็งามๆ ครับพี่น้อง บ่มีตายครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปเลี้ยงไว้ ก็บ่ยาวครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะบ่ได้ถ่าครับ เพิ่นว่าอีก 30 นาที เพิ่นค่อยจะเอาถุงมานะครับ ผมก็จะบ่ได้ถ่าเพิ่นนะครับ ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ก็สิพาพี่ๆ น้องๆ มาเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับ วิธีการขุดต้นไม้ไปปลูกอยู่ที่อิสราเอลนะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ สำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม